สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tealaby นะคะ วันนี้จะมาเล่น demo ของเกมที่ชื่อว่า Europa กันนะ ลองจินตนาการดูสิว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าไปนอนแล้วไม่เคยตื่นเลย เอ๊ะ จินตนาการดูว่าอ้าว <laughs> แหมนึกว่าจะพอที่เราอ่าน โอ้
From time to time, I ask myself,
ฉันก็ถามตัวเองมาเรื่อยเลยนะ เป็นไป ได้ไหม
is it possible to miss something you've never known?
ว่า จะพลาดบาง อย่างที่ไม่เคยจะได้รู้เลย
Let me rephrase.
ขอพูด
Is it possible to be homesick for a place you have never been?
อีก เป็นอีกประโยคแล้วกันเป็นไปได้ ไหม จะรู้สึกคิดถึงบ้านในสถานที่ที่ไม่เคยไปอ่ะ อ๋อ คือคิดถึงสถานที่ที่ไม่เคยไป ขยับ อะไรอ่ะ
My son,
อดัมเหรอ ลูกของ ฉัน
I was born on Earth,
ฉันเกิดมาบนโลก
but I think I have been homesick for Europa
นี้ แต่คิดว่า ฉันคิดถึงยูโรป้ามาตลอด
my whole life.
ชีวิตเลย
I'm writing this from the island. The view from up here is like nothing else I've seen.
ฉัน เขียนสิ่งนี้ มาจากเกาะ มุมมองวิวจากที่นี่ ไม่เหมือนจากที่ใดที่เคยเห็นมาเลย เอ กระโดด หมุนกล้อง อ่า
By the time you read this, I'll be gone,
ตอนที่เธออ่านสิ่งนี้ ฉันคงไม่อยู่
and the world will look very different from how it does now.
แล้วนะ โลกนี้คงดูแตกต่างจากตอนนี้แล้ว
But the island should still be there.
แต่ว่าเกาะนี้ยังคงอยู่
They built this thing to last.
นะ เพราะว่าเขาสร้างให้มันอยู่ได้คงทน กดอะไรนะ อ๋อเพราะอ๋อ เอค้างโดดสูงๆ ฮึบ อ่า
Come to the island if you ever get lonely.
มาที่เกาะนี้สิ ถ้าเกิดเหงาอ่ะ มา ที่นี่
Come here
แล้วก็คิดถึงกัน
and think
บ้างนะ
of me.
มันจะเป็นหรอที่เราจะต้องเดินตรงมา เราอ้อมมาได้ไหม ว้าว วิเขาไม่สนใจทำเกมแนวทำฟาร์มเหรอคะ <laughs> อันนี้ก็จะแบบว่าเล่นแต่เกมแนวทำฟาร์มเรื่อยเลย เฮ้ย ภาพอย่างนี้มันโอเคเลยนะ อุ้ย ทำอะไรได้บ้างอะ ลงน้ำได้ไหม ได้ วิ่งบนน้ำเลย โอ้ นี่อะไรอะ X Interact
And
อ่านได้ หมุน L
My son, from time to time, I ask myself, is it possible to miss something you've never known?
อ๋อนี่ไงที่ที่เราฟังไปแล้วนะ
Let me rephrase.
อ๋อ
Is it possible to be homesick
คุณพ่อเป็นเป็นมนุษย์นี่แหละ
for a place you've never been?
สร้างเป็นคน สร้าง สร้าง ลูกชายที่เป็นหุ่นยนต์
I was born on Earth, but I think I have been homesick for you. My son, from time to time, I ask myself, is it possible to miss something you've never known? The island.
อ๋อนี่เก็บรูปภาพได้
Uh, let me rephrase. Is it possible to be homesick for a place you've never been?
ปีนไป ทั่วเลย
I was born on Earth, but I think I have been homesick for Europa my whole life.
ทีนี้
I'm writing this from the island. The view from up here is like nothing else I've seen.
อ๋อ
By the time you read this, I'll be gone,
วิร่อนได้ด้วยเหรอ
and the world will look very different than how it does now.
กด กด ค้างไว้กดปุ่ม กระโดดค้างเนี่ย
But the island should still be there. They built this thing to last. Come to the island if you ever get lonely.
เอ
Come here and think. It has surpassed my expectations in every way, this place.
มันก้าว ข้ามความคาดหวังฉันไปในทุกๆทาง เลยสถานที่นี้
I don't know what I expected.
ไม่รู้อีกว่าจะต้อง คาดหวังอะไร
They've given me a few days to adjust, but I
นะ เขา ให้เวลาหลายวัน ให้ฉันปรับตัว
can't make my mind believe that this is real.
แต่ว่าฉัน
The air tastes like water, and the
ไม่อาจทำใจให้เชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริงได้เลยอะ
water tastes like wine.
อากาศรสชาติเหมือนน้ำ
<sighs> The gardeners have turned this place into a paradise.
น้ำรสชาติเหมือนไวน์ สวน ชาวสวนได้เปลี่ยนที่นี้ให้
It has surpassed my expectations in every
กลายเป็นสวง สวรรค์ ชาวสวน ออกยังไง เอ ปุ๊บ มากดค้างมันร่อนได้ชัวร์เออ๋อ นี่ไง เดี๋ยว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 ปึ๊ดอ่ะ แล้วก็กดค้าง โอ้โหอืมเขียวชะอุ่มเลยเราต้องไปที่นั่นต่อใช่ไหมเฮ้ยตรงนู้นน่ะนี่ตรงนู้น นี่อะไรอ่ะ เอเมอรัลหนึ่งทับเจ็ดโอ้เราล่อนไปจากตรงนี้เลยนี่ไง ล่อนไปเลย อืม เอ้ย อ่า นั่นอะไรอ่ะ กระต่าย
The sins of the past can stay home on Earth.
บาปในอดีต ก็อยู่ที่
Things will be different this time.
ดาวโลกที่บ้านเก่าไปละ
They
กันนะนะ
have to be.
ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปคราวนี้จะต้องเป็นอย่างนั้น
The sins of the past can stay home on Earth. Things will be different this time.
เออ เขานึกว่าเราอยากให้อ่านซ้ำแน่ๆเลย
They have to be.
นี่เนี่ย เดี๋ยว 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 ฮึบ โอ้ยไม่ได้อะ ถ้ามันไม่ถึงที่ขอบมันก็ไม่เกาะไม่ได้ใช่ไหม อืม เอ้ย อ่า อ้าว ขึ้นตรงนู้นก็ได้ อ๋อ เปิดทาง อันนี้ก็ต้องล่อนไปเปล่าอ่ะ เอ้ย โดด เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนวิหารสักอย่าง ข้างในคงไม่ใช่บอกว่ามีบอสนะ ดูยังไงก็เหมือนเป็นห้องบอสเลยอ่ะ ว้า อ่า หันหลังเลย หันหลัง หันไม่ได้แล้วอ่ะ ไอ้ กำลังคิดอยู่ว่ามันมีอาจจะมีเอเมอรัลให้เก็บตรงนั้นนะ อันนี้ต้องฮึบ เอ้ยยา อ๋อ กระทืบเหรอ อ๋อ มันกดปุ่ม X ด้วย เอ๊ะ โอ้ วิมีพัซเซิลใหม่อีกแล้วอ่ะ วิ ตัวอะไรอ่ะ เหมือนมีกระดอง กระดองเป็นหิน เนี่ย หุ่นยนต์เหรอ เอ๊ะน้องดำดินหนีอ่ะ
It breaks my heart that you'll never see our homeworld, but
จะรู้สึกใจ สลายที่จะ
I can't say I regret bringing you here.
ไม่ได้เห็น โลกบ้านเกิด แล้วแต่ก็ไม่ได้
You're going to have everything I couldn't have.
เสียใจนะที่ต้องพาเธอมา
Clean water, fresh air, wide open skies,
ที่นี่อ่ะ เธอจะมี ทุกอย่างที่ฉันไม่เคยได้มี
everything a child deserves.
ทั้งน้ำสะอาด
That's what I want for you.
อากาศบริสุทธิ์ท้องฟ้าเปิด
And you'll have community too.
กว้าง ทุกอย่าง ที่เด็กๆควรจะได้
Human beings to play with and learn from and grow alongside.
รับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันต้องการให้เธอ
Every person here has a different story,
แต่เธอก็คงจะต้องมีสังคมด้วยนะ
but our futures are bound up together now.
มนุษย์เนี่ย จะเล่นด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เติบโตไปพร้อม
Don't be scared.
กัน
I know they're going to love you.
ทุกคนก็มีเรื่องราวแตกต่างกัน แต่ว่าอนาคต ของเราเนี่ยผูกพันกันแล้ว อย่ากลัวไปเลย ฉันรู้ว่าพวกเขาต้องรักเธอ
It breaks my heart that you'll never see our homeworld, but I can't say I regret bringing you here.
ไปกดอ่านซ้ำเลย
You're going to have everything I couldn't have.
อันนี้อะไรอ่ะ
Clean water, fresh air, wide open skies, everything a child deserves.
อะไรอ่ะ
That's what I want for you. And you'll have community too.
เหมือนได้พลังขึ้นมา ใหม่
Human beings to play with and learn from and grow alongside.
วิ โล่เหรอ เอ
Every person here has a different story,
คริสตัลสตาร์ จะ ช่วยเพิ่ม
but our futures
กำลัง ของ booster เซฟี
are bound up together now.
เซเซเฟอร์
Don't be scared.
อา ร์ ท
I know they're going to love you.
ี วิ โอ้ ได้แค่นี้อ่ะ อาร์ ที อืม เฮ้ใช้มันใช้แล้วหมดด้วยอ่ะ ใช่ไหม อันนี้เข้าไป นี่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  วิธีแสงที่กระเป๋ามีสองชั้นนะแสดงว่า แสดงว่ามันเก็บได้แค่สอง ทางนี้มีอะไรไหม โอ้ มันเก็บได้แค่นี้อ่ะ เว้ย ไป เราต้องไปทางนู้น อ้าว เอาแต้มมานั้นน่ะ เอ้ ยูโรป้า อืม ยังได้ไหม ไม่ได้แล้วนะ กลายได้อย่างเดียว อันนี้เกมเต็มก็น่าจะเป็นเดินสำรวจโลกกว้างๆ แล้วก็ไข puzzle ไปด้วยนะ เอ๊ะ แล้วก็น่าจะ ตามเก็บ บันทึกใช่ไหมของน่าจะเป็นแบบเรียกได้ว่าคุณพ่อไม่ใช่ กระโดดแล้วก็ เอ๋ย ไม่ใช่หรอ กระโดดกระทืบอ่าไม่ไม่ใช่อ่ะ เอ๊ะ อันนี้ต้องไปไหนอ่ะ นี่
Some say that humans brought life to Europa. If you ask me, all we did was unlock the life that was sleeping within.
บางคนก็บอ กว่ามนุษย์ นำพาชีวิตมา สู่ยูโรปา แต่ถ้าถามฉันนะ เรา แค่
Why have so many terraforming projects failed where this one succeeded?
ปลดล็อก ชีวิตที่หลับ ไหลอยู่ภายในต่างหากล่ะ
It can only be that Europa holds some innate capacity for life.
ทำไม การโปรเจกต์การเปลี่ยนแปลง ดวงดาวมันถึงล้มเหลว แต่ทำไมอันนี้ถึงประสบความสำเร็จนะ ก็นั่นเป็นเพราะว่ายูโรป้านี่แหละมีความเป็นไปได้ของมันเองอยู่ แล้ว
Some say that humans brought life to
ไปกดซ้ำอีกแล้ว เออ เฮ้ย โดด อันนี้ อันนี้เหรอ อันนี้ อ๋อ เฮ้ย อันนี้เขาไม่ได้ให้เรากระทืบหรอ เหมือนจะไม่ อันนี้อ่ะ หา ลูกแก้วมาสามอันนะ อ๋อ
Look at the gardeners.
ดูที่ชาวสวนพวก นั้นสิ
They came to this moon as mere tools to prepare for our arrival.
เขามาที่ พระจันทร์ ดวงนี้
But through a thousand years, they've evolved into a whole ecosystem
เตรียม การกับการมาถึง พวกเรา แต่ว่าผ่านไปเป็นพันปี
mimicking the biodiversity of old Earth.
พวกเขาก็ได้วิวัฒนาการ ระบบนิเวศ
I can't wait to learn more about these creatures,
ทั้งหมดเลย อะ เลียน แบบ
to live among them.
ดาวบ้านเกิดนะ
They're our family now.
ดาว โลกดวงเก่า อ๋อ รอไม่ไหวแล้วที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ แล้วก็ได้มีชีวิตอยู่ท่ามกลางพวกมัน เพราะมันเป็นครอบครัวเราแล้ว อ๋อ ตัวพวกนี้เหรอ
Look at the gardener.
อ่ะกด จะกด
Some say that humans brought life to Europa.
ออกนะ กดออกไปเป็นปุ่ม
If you ask me, all we did is unlock the life that was sleeping within.
อ่านเดี๋ยวตก ตกอ้า
Why have so many terraforming projects failed where this one succeeded?
เฮีย
It can only be that Europa holds some innate capacity for life.
เอาใหม่ เอาใหม่ เอ๊ไว้ วิ วู้เป็นแท่นช่วยเรากระโดดนี่เอง นู่น ไปจับไปจับ อ่า ครบแล้วไง เรา เรากระแทกพื้นหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกัน ฮึบ ไอ เปิด โห เย้ คือเราไม่ต้องเก็บทุกอันก็ได้นะอืม เนี่ย อ๋อ มันแบบว่าบินต่อเนื่องได้ นี่อะไรอ่ะ กระโดดเหยียบ หรือเราจะบินเอา เราน่าจะบินเอาได้นะ แย่ อึ๊บ อุ้ย ถึงพอดี อันนี้ทำอะไรอะ ยังไม่ใช่นะ อุ้ยแต่สีมันเปลี่ยนไปอ่ะเนี้ย มันต้องไปเก็บ ให้ครบสามอันไหม ไหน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  นี่ ถึงถึงไป ตึกตึกถึง เฮ้หรือมันไม่เกี่ยว เราคิดไปเอง ว่าสีมันไม่เหมือนกัน เอ้ย เป้าหมายของเราก็น่าจะเป็นที่ที่นี่นี่นี่ ปึ๊บ เฮ้ยทำไมหินมันลอยได้ เราเราเริ่มดูลำบากนะเราเหยียบได้ไหมอะไม่ได้ เราไม่มีพลังงานดีตัว เราค่อยปีดค่อยปีด ปีดไป ด้านนี้ ด้านนี้ ใกล้แล้วถึงแล้ว เลย
As I'm writing this,
ในขณะที่เขียนสิ่งนี้เนี่ย
most of the human race are still asleep on the island.
เผ่ามนุษย์ ทั้งหมด เกือบทั้งหมด ยังคงหลับไหล
In a few years' time,
อยู่บนเกาะนะ
you're going to join them.
ในอีก ไม่กี่ปีเธอก็จะมา
I'll stay back here and work,
ร่วมกับพวกเขา
so that when you wake up, you wake up somewhere better.
เธอจะอยู่ที่นี่แล้วก็ทำงานเพื่อที่ว่าตอนที่เธอตื่น
I don't know exactly what the world will look like.
เธอจะได้ตื่น มายังสถานที่ที่มันดี กว่า
All I know is that people on the homeworld
ฉันก็ไม่รู้ว่าโลกนั้นจะมาหน้าตาเป็นยังไงแต่เท่าที่รู้
made the mistake of not thinking past tomorrow. By sending you ahead,
คนที่ อยู่ดาวบ้านเกิดเนี่ย
I'm staking my heart on the future.
ทำผิดพลาด ที่ไม่คิดถึง วันพรุ่งนี้เลย การที่ส่งเธอไป ฉันฝากฝังจิตใจไว้กับอนาคต กดออกอ่า อ่ะ เนี่ย เขาจะหาว่าเราซนไหม อันนี้เหมือนกระทืบได้ ใช่ ไม่ <laughs> เอ๊ะ อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ อ๋อ แต่มันมีแสงตรงนู้น เออ เอ๊ะ เออแต่กระทืบแล้วไฟมันก็แรงขึ้นจริงอ่ะ อ๋อทำให้ครบทุกอันหรือเปล่า เอ้ย เหลือเด็ก นี่แน่ โอ้ ปุ่มมันยังไม่เรืองแสงก็ยังกดไม่ได้ ว้า เฮ้ย นี่แน่ ว้า อ๋อเลื่อนเลื่อนได้เหรอ วู้ ตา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  เย้ เฮ้ยอย่าชนต้นไม้ชนต้นไม้ นั่นแหละอันนี้นั่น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  ไอ้ไอ้ไอ้ชนหินไม่ไม่ เยอะอ่ะอืมอืม วิมันต้องมีระบบเลื่อนแน่เลยอะหรือเปล่า เฮ้ย อุ้ยอะไรอะอะไรขยับอะ อุ้ย ตัวเบลอเลย เหมือน เหมือนแมลงโอ๊ย ไอ ถ้าไปโดนมันจะเร็วขึ้นใช่ไหม เอ๊ะ รอ นี่เรากำลังไปต่อไหมอะ ไอ ขอบคุณที่เล่นนะ โอ้ น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจ คือว่าสีสันของภาพนี่มันดูสบายตามากๆเลยนะ อืม อันนี้คืออะไร เดี๋ยว อ๋อ
From time to time,
อ่า เหมือน trailer อะเหมือน trailer
I ask myself,
เอ
is it possible to miss something you've never known?
ก็เหมือนว่าเราจะ ได้ เล่นเป็น
Let me rephrase.
ตัวละครนี้นะคะที่จะต้อง
Is it possible to be homesick for a place you have never been?
ไปสำรวจโลก โลกใบ นี้ ยูโรปา แล้วก็น่าจะเก็บเอกสารเพื่อที่จะอ่านว่า น่าจะเป็นคุณพ่อเขาใช่ไหม ว่าเขาได้เล่าอะไรไว้บ้างนะ นี่ มี puzzle หลายอย่าง
I was born on Earth,
เท่าที่ที่เล่นตรงนี้มันยังเหมือนยังไม่มี
but I think I have been homesick for Europa
game over ตกน้ำ
my whole life.
ตกน้ำก็ยืนบนน้ำได้ เออ จะมีเหมือนมีสภาพแวดล้อมหลายแบบ
By the time you read this, I'll be gone, and the world will look very different from how it does now.
อ่า puzzle โอ้ อุ้ยมีใต้น้ำด้วย
But the island should still be there.
อ่ะ อื ม
They built this thing to last.
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เราร่อนร่อนอย่างเดียวไม่ได้ แฮะ
Come to the island if you ever get lonely.
เออ
Come here and think of me.
เอ้ย จะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ